สวัสดีครับหมอตี๋นะครับวันนี้มีประเด็นเรื่องการผ่าฟันคุดมาเล่าให้ฟังนะครับ3ข้อนะฮะที่คนไข้มักจะถามเวลาเข้ามาผ่าฟันคุด 1. ผ่าฟันคุดเจ็บไหม 2. ควรผ่าในช่วงอายุเท่าไหร่ 3. ถ้าไม่ผ่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างและแถมอีกนิดนึงเคล็ดลับที่ในคลินิกไม่เคยบอกใครนะครับว่าผ่าฟันคุดฉีดยาชายังไงไม่ให้เจ็บไม่ให้คนไข้กลัวมากไปกว่านี้ข้อแรกเลยนะฮะผ่าฟันคุดเจ็บไหมโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมจะบอกคนไข้ว่าเจ็บน้อยมากอันนี้คือวิธีการของผมเองแต่ว่าหมอท่านอื่นจะบอกว่าเจ็บแน่นอนเพราะว่าการผ่าตัดก็คือการทำให้เกิดบาดแผลต้องมีอาการเจ็บอาการปวดอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นผ่าฟันคุดเจ็บไหมเจ็บครับแต่ว่าจะมากจะน้อยใครจะปวดจะบวมมากก็ขึ้นอยู่กับว่า 1. ฟันคุดอันนั้นยากไหมมันนอนสนิทเลยหรือว่ามันตั้งขึ้นหมอต้องใช้เครื่องมือพิเศษหรือเปล่า ต้องกรอฟันกรอกระดูกก็ยิ่งผ่าตัดใช้เวลานานก็อาจจะทำให้บวมมากขึ้นบวมมากกว่าปกติได้อันที่2ก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการผ่า หมายความว่าอายุเท่าไหร่ที่ควรจะมาผ่าฟันคุดแล้วมันทำให้การผ่าตัดง่ายขึ้นไม่ยุ่งยากก็คือ 18 จนถึง 25 ปีช่วงนี้กระดูกยังไม่แข็งมากพออายุมากขึ้นเกิน 25 ขึ้นไปเนี่ยมันมีการตกตะกอนของแร่ธาตุอยู่ในกระดูกเยอะกระดูกจะแข็งผ่ายากก็จะทำให้บวมเจ็บมากอันที่ 3 ก็คือถ้าไม่ผ่าจะเป็นยังไงบ้างอันที่ 1 เลยคือแปรงฟันยากถ้ามันอยู่ในสุดเลยใช่ไหมฮะฟันคุดเราอยู่ในสุดเลยเราจะแปรงฟันยากยิ่งถ้าคนแปรงฟันไม่เก่งเนี่ยแน่นอนฟันผุแน่นอนฟันผุตรงฟันคุดแล้วซี่ที่ติดกับฟันคุดเนี่ยมันชนกันก็จะทำให้ฟันซี่นั้นผุด้วยถ้าเป็นมากๆผุจนฟันคุดผุจนทะลุโพรงฟันเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฟันซี่นั้นจะมีการติดเชื้อพอติดเชื้อปุ๊บหน้าเราก็จะบวมเราก็จะเป็นต่อมน้ำเหลืองพวกนี้จะโตเจ็บกดเจ็บคือน้ำลายเจ็บคอพวกนี้ติดเชื้อต้องออกอันที่2ติดเชื้อแก้มบวมอันที่3เป็นถุงน้ำก็ได้เป็นถุงน้ำก็คือมันจะเป็นก้อนซีสเรียกว่าซีสเนี่ยอยู่ในกระดูกขากรรไกรหรืออันที่4เป็นเนื้องอกเลยหรือถ้าร้ายแรงกว่านั้นโอกาสเกิดเพียงแค่ 3% จาก100 คนเกิดแค่3คืออาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะเพราะฉะนั้นถามว่าฟันคุดควรจะเก็บไว้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแปรงฟันได้ไหมฟันคุดซี่นั้นขึ้นได้ตรงไหมไม่ไปก่อให้เกิดโอกาสเกิดโรคต่างๆที่หมอบอกมาทั้ง5ข้อแล้วอันสุดท้ายก็คือมีผลหมายความว่าหมอจัดฟันเนี่ยให้เอาออกไหมเพราะว่ามันมีผลต่อการเคลื่อนฟันในการจัดฟันอันนี้ก็เป็นประเด็นง่ายๆที่คนไข้ก็ควรจะมีความเข้าใจว่าจะผ่าฟันคุดช่วงอายุเท่าไหร่ผ่าแล้วเจ็บไหมส่วนวิธีการดูแลหลังผ่าก็ทานอาหารอ่อนๆนะครับน้ำยาบ้วนปากยังไม่จำเป็นต้องใช้เพราะมันมีแอลกอฮอล์ไปกัดแผลแปรงฟันเบาๆได้นะแล้วก็ให้กัดผ้าก๊อซหลังผ่าก็ต้องกัดผ้าก๊อซเอาไว้สัก1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงถ้าเลือดยังไม่หยุดในวันรุ่งขึ้นอาจจะมีซึมๆเล็กน้อยซึมเล็กๆไม่ต้องกังวลกังวลมากก็เข้ามาคลินิกดูก็ที่คลินิกยูสมายก็ทันตแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับศัลยกรรมในช่องปากนะฮะจะชำนาญการผ่าฟันคุดและเทคนิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเองเนี่ยเวลาจะฉีดยาชาคนไข้จะใช้เจลยาชา ป้ายไปตรงบริเวณเนื้อเยื่อตรงนั้นก่อนเวลาฉีดเนี่ยจะค่อยๆแบบเดินยาช้าๆช้าๆ คนไข้จะไม่เจ็บนะก็เป็นการทำให้คนไข้เนี่ย calm down หรือว่าลดความกลัวไปได้เยอะ คนไข้ happy หมอ happy กลับไปก็มีความสุขครับไม่ต้องกลัวนะครับผ่าฟันคุดก็ใครมีปัญหาปรึกษาด้านเกี่ยวกับการทำฟันก็มาที่ยูสมายได้เลยนะครับ หรือว่าสายตรงมาหาผมก็ได้นะเดี๋ยวมีเบอร์ให้ที่ช่อง YouTube ด้านล่าง ก็ติดตามช่วยกันกดติดตามหมอด้วยนะครับ จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ไม่เกิน 2 นาทีครับ สวัสดีครับ